ซูเขินหลานเธอหมายความว่าไงเธอไม่เชื่อฉันเพียงเพราะคำพูดเหลวไหลของเพื่อนสนิทเธอที่เค้นถามฉันแค่นั้นเหรอ ไม่สนว่าฉันดีกับเธอแค่ไหน เธอมีแม่ที่ป่วยเป็นภาระเธอถ้าหากฉันไม่ชอบเธอคบกับเธอไปจะได้อะไร โทรหาเธอร้องเพลงให้ฟังทุกวันเพื่ออะไรทำไมต้องให้แม่ฉันมากินข้าวเป็นเพื่อนทุกวันต้องมาอยู่เป็นเพื่อนทุกอาทิตย์ทั้งที่เหนื่อยจะตายเธอทำอาหารอร่อย หรือสิ่งแวดล้อมบ้านเธอดี ไม่ใช่เลยเพื่อทำให้เธอมีความสุขไม่ใช่เหรอ
ถ้างั้น นายกินข้าวที่ฉันทำ ถือว่าให้ทานเหรอ
คงงั้นมั้ง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่
นี่
เธอ
แม่คะ
เธอ เธอสาดน้ำใส่ฉันเหรอ
ฮะ นี่เดี๋ยว
แม่แม่เอ้ยจะทำอะไร
นี่เดี๋ยวสิโอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่แล้ว
โอ้ยโอ้ยขา
อะไร
อะไรเนี่ย
ฉันโอ้ยขาฉัน
มากไหม ฮะเป็นไรไหมเฮ้ย
ถอยออกไปอย่ามายุ่ง
ฉันไม่ได้
เคอหลานลุกขึ้นเร็ว
ประธานหวีสวัสดีครับ ผมอยู่ฝ่ายการตลาดสำนักงานสาขาเฉิงตูครับ ชื่อหลี่สินครับ
หลี่สุนลูกชายฉันเป็นผอ.ฝ่ายการตลาดอยู่ที่เฉิงตูเขาค่อนข้างงานยุ่งมาก
ผอ.ฝ่ายการตลาดที่เฉิงตู คุณเองเหรอ จริงสิ กลุ่มเป้าหมายที่เฉิงตูมาจากคนกลุ่มไหนบ้างเหรอ
เออ เออคนหนุ่มสาวครับ
อัตราส่วนของช่วงอายุเท่าไหร่ ยอดคลิกยอดผู้ซื้อจริงยอดไลค์ยอดในตะกร้าสินค้าของไตรมาสนี้เท่าไหร่
ประธานหวีเราสักครู่ผมผมขอดูรายงานหน่อยในนั้นมีทุกอย่าง
วิเคราะห์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ชัดเจนทำแผนการตลาดที่ดีที่สุดออกมาเข้าถึงอย่างแม่นยำและได้ผลเป็นหน้าที่ฝ่ายการตลาดอย่างพวกคุณ แต่คุณ แม้แต่ข้อมูลพื้นฐานยังตอบไม่ได้ คุณคิดว่าคุณเหมาะสมไหม
ประธานหวีคือว่าผม
พรุ่งนี้ไปฝ่ายบุคคล
เดี๋ยวประธานหวี
เดี๋ยวนี่เคอหลาน
เอ้ย เคอหลาน